เวกเตอร์ u เขาให้มาแล้วใช่ไหมหนูดูก่อนก็ได้ลูกยังไม่ต้องรีบจด เวกเตอร์ u ให้มาแล้วคือ2 3โอเค จากโจทย์ตรงนี้บวกกับ3คูณกับเวกเตอร์ AB ก็เขียนไปตามเลยค่ะ3บวก3เวกเตอร์ AB ฉันต้องได้ครูต้องได้มาในรูปแบบของเวกเตอร์นะคะ จุดเริ่มอยู่ที่ A จุดปลายอยู่ที่ B หนูก็เอาอะไรคะ เอา B ลบ A ถูกต้องไหม อ่ะ ลบ4ลบกับ1ได้อะไร ลบ5ใครพูดลบ5เมื่อกี้บวก1หน่อย ครูฟ้าเริ่มหมดแรงแล้วอ่ะ มีเด็กช่วยดีมาก ต่อไปค่า y ของ b เอา3ลบกับค่า y ของ a 3ลบ2ได้เท่าไหร่ลูก1บวก1ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ได้แล้วไหม ได้แล้วเหอะ ได้เลยค่ะ ว่า a คือเท่าไหร่คะ นี่ก็เรียนก็แค่คิดเลขลูก เอา2คูณ2ได้อะไร4นี้ได้4อันนี้เอา3คูณลบ5ได้อะไรคะ ลบ15ลบ15บวก4ได้อะไรคะ ลบ11บวก1ให้คนที่พูดว่าลบ11เมื่อกี้ a ก็คือลบ11ต่อไปค่า b ค่า b เนี่ย ค่า b ก็เอา2คูณ3ได้อะไรลูก6 6อันนี้3คูณ1ได้อะไรคะ3เอา6บวก3ได้อะไร บวกอีก1ค่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ว่าโจทย์เขาจะถามอะไรเรา สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นหลักการเดิมๆนี่แหละ ถ้าหาค่าก็อาจจะมีแก้สมการบ้างเล็กน้อย หรือดูความสัมพันธ์ของมันนะคะ เดี๋ยวก่อน ครูฟ้าดูนี้ให้ก่อน เอา p ลบกับ s เท่ากับ r โอเค ข้อ12ทำเองค่ะ เอาไหม12ทำเองแล้วก็พักแล้วไหม โอเคนะคะ เหมือนจะน้อยข้อแต่จริงๆก็คิดเยอะอยู่ดี โอเคค่ะ ได้คำตอบมา ใครก็ได้อะ ได้คำตอบมา ถือว่าผ่าน เนี่ย 3ข้อ จงหาเวกเตอร์ s หนูก็ตอบว่าเวกเตอร์ s เท่ากับอะไรอะไร อย่างนี้เฉยแต่ว่ามันจะมีความแก้สมการเล็กน้อย ใครก็ได้เอาส่งตัวแทนช่วยเพื่อน ไม่เอาเหรอ ได้หมดแล้วเหรอคะ ให้เพื่อนคิดหน่อย ให้เพื่อนคิดหน่อย แต่ถ้าตอบมีหนึ่งคนยกมาแล้วแบบมันผิดอ่ะ เพิ่มอีกหนึ่งข้อนะ เพิ่มให้ถูกหมดนะ ในระหว่างนี้ถ้าใครเริ่มสมองเบลอๆแล้วนะคะ ก็เริ่มบวกคะแนนหน่อย ตั้งแต่เราเจอกันตอน9โมงอะค่ะ ที่ครูฟ้าเริ่มพูดว่าบวกเงินอะ บวกให้หน่อย เอาคะแนนแค่ครึ่งเช้านี่ก่อนนะ ได้เท่าไหร่